สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันในวิชาคณิตศาสตร์กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะเรียนกันในเรื่องของการเปรียบเทียบระยะเวลาโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างชั่วโมงกับนาทีค่ะ เรามาดูความสัมพันธ์ของหน่วยเวลาที่เป็นชั่วโมงและนาทีกันนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาที หรือว่า หกสิบ นาทีเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้นะคะ ในการที่เราจะเปรียบเทียบนะคะ ถ้าหน่วยเนี่ย ต่างกันนะคะ เราต้องทำหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนนะคะ เราถึงจะทำการเปรียบเทียบได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันได้เลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะคะ ฮานีฝึกซ้อมว่ายน้ำเป็นระยะเวลา หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที ฮานีฝึกซ้อมว่ายน้ำคิดเป็นกี่นาที อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียนจะต้อง ทำการ เปรียบเทียบ ก่อนหน้านี้ครูบอกไปแล้วว่า หนึ่งชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาทีนะคะ อ่ะ เรามาดูวิธีคิดกันเลยค่ะ วิธีคิดก็คือ จาก หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เท่ากับ หกสิบ นาทีใช่ไหมคะ แสดงว่าตอนนี้เรามี หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาทีไปแล้วนะคะ ก็ยังเหลืออีก สิบห้า นาที ให้เราทำแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็คือ หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า นาทีเท่ากับ หกสิบ บวก สิบห้า หกสิบ นี้ก็คือมาจาก หนึ่ง ชั่วโมงตัวนี้นั่นเองนะคะ ส่วน สิบห้า ก็มาจากนาทีด้านหลังนะคะ ก็คือบวกไปได้เลยเพราะว่า สิบห้า เนี่ย ยังไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงใช่ไหมคะ ก็เหมือนกับเป็นเศษที่เหลืออยู่นะคะ หกสิบ บวก สิบห้า เท่ากับ เจ็ดสิบห้า นาทีนั่นเองค่ะ ดังนั้นเราก็ตอบไปได้เลยว่า ฮานีใช้เวลาฝึกซ้อมว่ายน้ำไป เจ็ดสิบห้า นาทีค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ แม่ใช้ระยะเวลาในการเย็บผ้านาน แปดสิบ นาที แม่ใช้ระยะเวลาในการเย็บผ้าคิดเป็นกี่ชั่วโมงกี่นาที ข้อเมื่อกี้ใช่ไหมคะ จากชั่วโมงเขาถามเราเป็นนาที แต่อันนี้ จากนาทีให้เราทำเป็นชั่วโมงและนาทีนั่นเองนะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เราต้องไปดูความสัมพันธ์ก่อนว่า เอ๊ะ ถ้าเราคิดเป็นนาทีเนี่ยใช่ไหมคะ เรามีอยู่แล้ว แปดสิบ นาที อ่า หกสิบ นาทีใช่ไหมคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมง อ่า เรามาดูวิธีคิดกันต่อเลยนะคะ วิธีคิดก็คือจาก หกสิบ นาทีเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมงใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ แล้วก็ แปดสิบ นาทีเนี่ย ซึ่งโจทย์ให้เรามาก็จะเท่ากับ หกสิบ บวก ยี่สิ หกสิบ ตัวนี้ก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ส่วน ยี่สิบ นาทีนี้ก็คือเป็นเศษที่เหลือมานั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ แปดสิบ นาทีก็จะเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบ นาที ตอบไปเลยนะคะว่าแม่ใช้เวลาในการเย็บผ้า หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูการเปรียบเทียบระยะเวลาโดยใช้คำว่า มากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ ในในการเปรียบเทียบว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าเนี่ยนะคะ ให้เราดูตัวด้านหน้าเป็นหลักนะคะ แล้วค่อยบอกว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า ถ้าตัวด้านหน้าเนี่ย มากกว่าตัวด้านหลังนะคะ เราก็ต้องตอบว่ามากกว่า แต่ถ้า ตัวเลขหรือว่าจำนวนด้านหน้าเนี่ย น้อยกว่าตัวเลขด้านหลังนะคะ เราก็ต้องตอบว่าน้อยกว่านะคะ นักเรียนอย่าสลับกันนะคะอ่ะมาดูเลยนะคะ โจทย์ให้มาว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีกับ หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีอ่ะตอนนี้นักเรียนสังเกตไหมคะว่า หน่วยใช่ไหมคะ อ่ะหน่วยอันแรกเนี่ยนะคะเป็นนาที แล้วก็หน่วยตัวที่สองเป็นชั่วโมงกับนาที ดังนั้นนะคะเราต้องทำหน่วยของเวลาเนี่ยให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนนะคะอ่ะมาดูเลยนะคะ ครูก็จะเปลี่ยนจาก หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีให้เป็นนาทีเหมือนกับ ด้านหน้านะคะ เหมือนกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีนะคะ เรามาดูก่อนเลย เนื่องจาก หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีนะคะ เราก็คิดไปเลย เอ๊ะ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่คะ หกสิบ นาทีใช่ไหมคะ แล้ว สี่สิบห้า ล่ะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีก็จะเท่ากับ หกสิบ หกสิบ นะคะ บวกกับ สี่สิบห้า นะ หกสิบ นี้ก็คือ หกสิบ ตัวนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ส่วน สี่สิบห้า นี้ก็คือ สี่สิบห้า ที่อยู่ด้านหลังนั่นเองนะคะ ดังนั้น หกสิบ บวก สี่สิบห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยห้า นาที อ่า เรารู้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ อ่า มาดูเลย ดังนั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็น อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีเป็นยังไงคะ เป็นไงคะ อ่า มากกว่า หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีนั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาต่อการเปรียบเทียบระยะเวลาโดยใช้คำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่ากันอีกสักข้อนะคะ อ่ะ มาดูโจทย์นะคะ สาม ชั่วโมงกับ สาม ชั่วโมง สิบ นาทีกับ สามร้อย นาที อ่ะ เด็กๆคิดว่า สาม ชั่วโมง สิบ นาที เป็นยังไงเอ่ย มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อ่ะ เนื่องจาก สาม ชั่วโมง สิบ นาที อันนี้นะคะ เราจะต้องเปลี่ยนหน่วยก่อนเหมือนเดิมเลยนะคะ เด็กๆ ก็คือเปลี่ยนครูจะเปลี่ยนจากชั่วโมงกับนาทีนะคะ ให้เป็นนาทีอย่างเดียวนะคะ เหมือนกับตัวด้านหลังนะคะ เนื่องจาก สาม ชั่วโมง สิบ นาทีนะคะ ก็ หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับเท่าไหร่คะ อ่า หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ ดังนั้นเราต้องเอา หกสิบ บวกกัน สาม ครั้งนะคะ อ่ะ มาดู เท่ากับ หกสิบ บวก หกสิบ บวก หกสิบ แล้วก็บวกอีก สิบ นาทีนะคะ เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นาทีนั่นเองนะ แต่ว่าข้อนี้นะคะ ใครอาจนักเรียนอาจจะทำให้ สามร้อย นาทีนะคะ เป็นชั่วโมงก็ได้นะคะ ถ้า สามร้อย นาทีเท่ากับกี่ชั่วโมงเอ่ยเด็กๆ เราก็เอา หกสิบ นะคะ เอา สามร้อย หาร หกสิบ นะคะ อ่า ก็จะได้ ห้า ชั่วโมงนะคะ ก็จะได้ ห้า ชั่วโมงนะ อ่ะ ตอนนี้เราก็จะได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ ตอบว่าอะไรเอ่ย ดังนั้น สาม ชั่วโมง สิบ นาที เป็นยังไงคะ เป็นยังไงคะ อ่า น้อยกว่า สามร้อย นาทีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำกิจกรรมลองทำดูกันนะคะ วันนี้ครูมีโจทย์มาให้สองข้อนะ อ่ะ มาดูข้อที่หนึ่งกันเลย ครูอยากทราบว่า หนึ่ง ชั่วโมง เจ็ด นาที เท่ากับกี่นาที อ่า ใครรู้คำตอบบ้างข้อนี้ ก่อนอื่นเลยเหมือนเดิมนะคะ เราต้องกลับไปดูความสัมพันธ์ของเวลาก่อนว่า หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับกี่นาที อันนี้ หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับกี่นาทีคะเด็กๆ อ่า หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ ใช่ไหมคะ หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาทีนะคะ แล้ว เจ็ด ล่ะ อ่า เราก็สามารถบวกเข้าไปได้เลย ดังนั้นนะคะ หนึ่ง ชั่วโมง เจ็ด นาทีเท่ากับ หกสิบเจ็ด นาทีนั่นเอง ใครตอบถูกบ้างคะ อ่า มาดูนะคะว่าเขามาแบบนี้ก็คือ หกสิบ บวก เจ็ด นะคะ ก็เท่ากับ หกสิบเจ็ด นาทีนั่นเองนะคะ อ่ะ เรามาดูกันอีกหนึ่งข้อนะคะ อ้าว ข้อนี้นะคะ ทำนาทีให้เท่ากับชั่วโมงและนาที หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นาทีเท่ากับกี่ชั่วโมงกี่นาทีคะเด็กๆ ข้อนี้เหมือนเดิมเลย หนึ่ง ชั่วโมงใช่ไหมคะ เขาถามเป็นชั่วโมงใช่ไหมคะ เราก็ต้องเปลี่ยน หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาทีใช่ไหม อ่า ถ้า สอง ชั่วโมงล่ะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ถ้า สาม ชั่วโมงล่ะ ก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที อ้าว เกินไปแล้วนะคะ เกินไป ตั้งเยอะแน่ใช่ไหมคะ เพราะว่าโจทย์ให้เรามาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าดังนั้นเราถอยกลับไปเลยค่ะ ก็จะเหลือแค่สองชั่วโมง ดังนั้นสองชั่วโมงเนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนาที เศษที่เหลือนะคะก็จะเป็นตัวนาทีที่อยู่ด้านหลังนั่นเองนะคะอ่ะมาดูเลยนะคะคำตอบก็คือ สองชั่วโมงสามสิบเก้านาทีนะคะ ก็มาจาก หกสิบ นี้คือชั่วโมงที่หนึ่ง หกสิบ อันที่สองก็คือชั่วโมงที่สอง สองตัวนี้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีใช่ไหมคะ อ่า บวกกับอีกสามสิบเก้าก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านาทีพอดีเป๊ะเลยนะคะ สำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยอะไรนะคะ ให้นักเรียนสามารถสอบถามครูได้โดยตรงเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะทำแบบฝึกหัดแล้วก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บทเรียนของเราก็จบลงแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ